ครับวันนี้มโนกนคกครับมาที่วัดปทุม มีอดีตครับวัดนี้ วัดปทุมวนารามครับที่มี คนเสื้อแดงเราเสียชีวิตที่นี่หลายศพ
Hello, hello, hello.
นะครับ วันนี้ผมมารำลึก ในวัดปทุมครับก็พา เพื่อนๆมาดูครับบรรยากาศในวัด นี่ป้ายของ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ
Test one, test two.
นี่ป้ายของเกจิอาจารย์ พระสังฆราชทั้งหมด
1 2 3 4.
บรรยากาศร่มรื่นครับในวัด นี่นะครับ สมัยก่อนที่เขาล้อมปราบกันเสื้อแดงเข้ามา หลบภัยในนี้แหละครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปหาที่สงบนะครับ ดูตามรอยวัดปทุม ร่มรื่นนะครับ นี่คือศาลาประดิษฐ์พระบรมสารีริกธาตุครับ พระเขี้ยวแก้ว ขึ้นไปไหว้พระก่อน เนี่ย ขึ้นไปไหว้พระ
ไม่ต้องอะไรไปเนาะ
ไม่ต้อง เห็นบรรยากาศแล้ว สงบครับ แล้วก็น่าเศร้าด้วยครับ
Buy the flower.
ดูช้าง
Pay where? Pay where?
วันนี้วันที่10ครับ เดือน11รู้สึกว่าเขาจะมี เวทีที่ราชประสงค์ครับ วัดปทุมก็อยู่ใกล้ๆราชประสงค์ ผมก็จะพาไปดูเวทีด้วยนะครับวันนี้ บ้านเมืองเราครับ อยากให้สงบ กลับมาเหมือนเดิมครับ สยามเมืองยิ้ม นะครับ ก็ฝากไว้ครับนักการเมือง เพื่อนๆเสื้อแดง เสื้อเหลือง เสื้อหลากสีทั้งหลาย ทุกคนคือคนไทยครับ เราไม่สามารถจะลาออกจากประเทศนี้ได้ครับ อาจจะมีบางคนที่ยุเราให้เราตีกันนะครับ ก็หอมปากหอมคอครับ มโนกนขกครับ